ถ้าเราบอกว่าอยู่ได้ไหมเราต้องปรับตัวอยู่ดีครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
10% หรือ 18%
อืม
นะครับทั้งตัวผู้ประกอบการ SME เองแล้วก็ทั้งหน่วยงานภาครัฐเอง ที่กำลัง เร่งส่งเสริมนะครับในการปรับตัวให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับจากหลายหน่วยงานนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยถึง 10% ก็ต้องอยู่ได้ 18% ก็ต้องอยู่ได้นะครับแต่จะอยู่แบบไหนเท่านั้นเองนะครับจะเกิดการปรับเปลี่ยน ธุรกิจ นะครับปรับเปลี่ยนตลาดปรับเปลี่ยน โครงสร้าง นะครับการไปอย่างไรนะครับแล้วก็จะต้องนำเอาเรื่องของ
ค่ะ
productivity เรื่องของ quality เรื่องของการที่จะสนับสนุนแหล่งทุนเพื่อการเปลี่ยนผ่านไปอย่างไรบ้างนะครับมันจะต้องมีกลไก
ค่ะ
ที่จะไปเป็นตัวเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการ นะครับแล้วก็อาจจะต้องไปสู่ เศรษฐกิจ ใหม่อื่นๆนะครับที่ มีผลกระทบน้อยกว่าหรือไม่มีผลกระทบเลยครับ คุณกีตาร์ที่สำคัญเนี่ยในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรม 12 กลุ่มของ SME นะครับที่ได้รับผลกระทบแน่ๆนะครับ หากมาตรการนี้เนี่ย กำแพงภาษีเนี่ยนะครับ จะ 10 หรือ 18% ก็แล้วแต่เนี่ยก็คือกลุ่มอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
มีผู้ประกอบการ SME เนี่ย900 กว่ารายเลยนะที่จะกระทบ